สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ครูสงอยู่กับบอนสีหงสุวรรณนะคะ บอนสีหงสุวรรณต้นนี้กำลังกัดสีกัดเม็ดเลยค่ะสวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆนี่ใบของเขานะคะ ใบของเขาจะเป็น เหมือนกับว่าเป็นสีขาวแล้วก็ มีเส้นกระดูกนะคะสีชมพู แล้วในระหว่างใบเนี่ยก็จะเป็นเม็ดค่ะ เม็ดเหมือนเม็ดทับทิมค่ะแดงๆกระจายเต็มใบเลยนะคะ ซึ่งสวยงามมากค่ะเพื่อนๆหงสุวรรณต้นนี้นะคะเป็นหงสุวรรณซึ่งปลูกมาได้ประมาณ 3-4 เดือนแล้วค่ะแต่ก็ยังไม่กัดสีให้ได้ชมสักเท่าไหร่วันนี้กัดสีออกมาแล้วอย่างเช่นใบนี้นะคะ ใบนี้นะคะ กัดสีออกมาสวยงามเลยค่ะเพื่อนๆโอ้โหชื่นใจมากเลยค่ะ มิเสียแรงที่ประคบประหงมมานะคะ อันนี้ก็ครูสงก็ได้จัด ทรงพุ่มหรือฟอร์มกอให้เขาได้เป็นใบที่ถูกทิศถูกทางแล้วก็ดูสวยงามนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะให้อาหารบอนสีหงสุวรรณกระถางนี้นะคะเดี๋ยวเราไปทำพร้อมกันเลยค่ะ ของบอนสีหงสุวรรณวันนี้นะคะครูสงจะพาเพื่อนๆทำบำรุงต้นไม้บอนสีด้วยนี่เลยค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังค่ะได้วิตามิน B3 B5 B6 B12 เพื่อบำรุงรากบำรุงต้นบำรุงใบให้สดชื่นสวยงามนะคะแล้วก็มีนมกล่องค่ะ นมกล่องยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะก็วันนี้ครูสงก็ใช้ยี่ห้อนี้ อันนี้ไม่ใช่ใช้ทั้งหมดนะคะวันนี้เป็นนมที่ดื่มไปแล้วส่วนหนึ่งก็เหลืออยู่นิดหน่อยนะคะครูสงก็จะนำมาใช้ร่วมกับการให้อาหารปุ๋ยค่ะ แล้วก็น้ำยาล้างจานค่ะ วันนี้ใช้น้ำยาล้างจาน1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็มีโมโนโซเดียมค่ะ โมโนโซเดียม1ช้อนโต๊ะ แล้วก็ ไข่1ฟองค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวไปทำพร้อมกันเลยค่ะ สูตรนี้นะคะเป็นสูตรเด็ดค่ะครูสงจะใช้โมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ1ช้อนโต๊ะโดยใส่เข้าไปก่อนเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยไข่ไก่1ฟองค่ะ นี่นะคะส่วนเปลือกไข่ค่ะไม่ต้องทิ้งค่ะบี้เข้าไปเลยค่ะ บี้เข้าไปพร้อมๆกับการละลายไข่ไก่เลยค่ะ แล้วก็เปลือกไข่นะคะเปลือกไข่เหลือจากการทำอาหารไม่ต้องทิ้งนะคะเพื่อนๆเอามาทำเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะคะให้กับบอนสีหงสุวรรณได้เลยค่ะ เดี๋ยวครูสงจะขยำเข้าไปในเนื้อไข่เลยนะคะขยำทั้งหมดเลยค่ะ ถ้าขยำแบบนี้ก็ให้ระวังเปลือกไข่นะคะ จะบาดมือด้วย เพราะว่าเปลือกไข่มีความคมมากค่ะ แต่ในขณะเดียวกันนะคะ ก็มีแคลเซียมอยู่ในตัวเองเพื่อบำรุงต้นบอนสีให้แข็งแรง อย่างมากเลยค่ะเพื่อนๆ บีเข้าไปให้ละเอียดนิดนึงนะคะ สูตรนี้ทำเมื่อไหร่ก็งามค่ะเพื่อนๆ เป็นสูตรปุ๋ยอินทรีย์จากธรรมชาตินะคะ ได้รับ บีเข้าไปเลยค่ะ เสร็จแล้วผสมเข้าไปในไข่เลย ต่อไปก็เครื่องดื่มชูกำลังค่ะ1ฝานะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เลย1ฝา <laughs> นิดหน่อยนะคะ ส่วนนมค่ะ นมกล่องนะคะครูสงจะใช้อันที่เหลือเหลือนิดหน่อยไม่เหลือเยอะ ก็จะใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ น้ำยาล้างจานค่ะ น้ำยาล้างจานนะคะ ใช้1ช้อนโต๊ะค่ะ นี่เลย เสร็จแล้วค่ะ ยังมีอีกชิ้นหนึ่งค่ะ ที่ครูสงจะใช้เป็นสูตรพิเศษค่ะ นั่นก็คือมะนาวค่ะ มะนาว1ลูกนะคะ ฝานตามขวางค่ะ แบบนี้เลย โอ้ นี่น้ำเยอะมากนะคะ บีบเข้าไปเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้จะช่วยให้บอนสีกัดสีเร็วยิ่งขึ้นนะคะ บอนสีชนิดไหนที่ยัง เกิดมาแล้วยังไม่กัดสีนะคะ แทงหลอดแล้วไม่กัดสี น้ำมะนาวสดๆค่ะ เปลือกไม่ต้องทิ้งนะคะ ใส่เข้าไปเลย บีบให้หมดเลยค่ะ โอ้ น้ำเยอะมาก นี่ ช่วยให้การกัดสีของบอนสีได้เป็นอย่างดีค่ะ ตีไข่ให้เข้ากันทั้งหมดเลยค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดนี้เราจะเอาไปผสมกับน้ำเปล่าประมาณ5ลิตรนะคะ แล้วก็ลดลงไปที่กระถางบอนสีของเราได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ โอ้ วิตามินแล้วก็โปรตีนเพียบเลยค่ะเพื่อนๆ แบบน้ำนะคะ น้ำเปล่าประมาณ5ลิตรค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็จะนำไข่นะคะ ไข่ที่เราผสมแล้วเรียบร้อยนะคะ เทลงไปในน้ำเปล่าเลยค่ะ เทเข้าไปเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ผสมให้เข้ากันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปรดพร้อมกันเลยค่ะ ได้ทุกชนิดเลยนะคะบอนสีทุกชนิดรดได้หมดเลยค่ะ ไม้ดอกไม้ประดับรดได้หมดเลยนะคะเพื่อนๆ ไม้ดอกไม้ประดับรดได้หมดเลยนะคะ วันนี้ก็ให้อาหารบอนสี ถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ครูสงด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันซึ่งกันและกันค่ะ แล้วพบกันอีกครั้งหนึ่งค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกท่านทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ